วันนี้ บริษัท AUE มาเก็บต้นกระท่อมที่สูงมาก มีดอกแล้วเดี๋ยวจะเก็บดอก ดู
ขนาดนี้ไหมครับ
ขนาดนี้กำลังดีครับ ทีมงานของคุณประกิต บริษัท UAE เดี๋ยวต้องเก็บเมล็ดไว้ พวกลูกไร่เขา ขอไว้เยอะ ออกลูกเต็มเลย
ไม่รู้จัก
นี่เก็บลูกกระท่อมไว้ให้ลูกไร่ ใครอยากได้ก็มาเอา
ใช่ใช่ บ่เกะกะบ่ทางไกลพูดตรงนี้อ่ะไอ้ตรงนี้ก็ได้
ตัดขนาดนี้สั้นกำลังดี เวลารากเวลายอดออกจะได้ไม่ต้องแต่งมาก ค่อยๆลง กันใบช้ำดีมากเลยครับ <laughs> ทีมงานของคุณประกิต มาเก็บ รูดใบ เราไม่ต้องทำอะไรเขาจัดการให้เสร็จ
ไอ้คู่นึงมันอ่อน
ส่วนใหญ่ใบมันแก่แล้วอะฮะ มันอายุ3 ปีกว่าแล้วครับเนี่ย
เนี่ยใบยอดนี้ใบนี้ ยอดมันเนี่ยไม่เอา
ครับ
เอาไว้คู่นึง
ครับ
มันอ่อนเราก็ไม่เอา
ถ้าไปตรวจสารไม่ท่าใจดีน่าจะได้2 กว่า เนี่ยนะครับ
ใช่ใช่
ผม ตอนปีนึงผม ตรวจแล้วมันได้ 1.7 แล้วอะ ตอนปีกว่า
ถ้าสองสองสามขึ้นนี่ดีจังนะเนาะ
ๆก็ได้ทางนี้น่ะใช่ไหมล่ะถ้าไปตรวจได้ก็ได้อีกราคาหนึ่ง
เออ ถ้าสามมันขึ้นอาจารย์ก็ได้อีก
ไม่เป็นไรอย่างนั้นนะ
เออไอ้มันไอ้พี่กระเทนน่ะ
<laughs> ครับ
เออต้องได้อีก
เพราะผมเนี่ย
สารเราเยอะเราก็ได้เยอะนั่นแหละ
เพราะผมเนี่ยผมใส่แกบดำลดน้ำมูลนกกระทาเดือนละ2
สารนี่ ไม่ได้
ครั้ง
โอ้ มูลนกกระทา
มูลนี่เราไปซื้อที่เขาเลี้ยงไอ้ไก่ไอ้นกกระทาไหมครับ
ครับใช่ครับผมเลี้ยงนกกระทามันมีทุกจังหวัดเลยฮะเราเพียงถาม Google ว่า ฟาร์มนกกระทาใกล้ฉัน แค่นี้มันก็จะขึ้นแล้วฮะแล้วก็ไปรับซื้อเขา
ซื้อมูลมา
หมูนกกระทามันไนโตรเจน 9% กว่า
อืม
มันสูงกว่าขี้วัว สูงกว่าขี้วัว6 เท่าสูงกว่าขี้ไก่4 เท่าหมูนกกระทา
อืม นกกระทานะ
ไนโตรเจนเนี่ยมันเร่งโตไงฮะ
จ้ะ
แล้วผมเนี่ยที่ว่ามันต้นโตต้นสูงไวเนี่ยเพราะผมฉีดไอ้เนี่ย
อืม
ปุ๋ยกระท่อมสวนสีสุข มันจะ โตไวกว่าทั่วไปเนี่ย
จ้ะ
4-5 เท่า
อืม
โอ้เก็บกันไวครับเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ใบนะโอ้โหใหญ่
โอ้ถ้า
มันอ่อนเนี่ยอย่างเงี้ยอ่อนก็ไม่เอา
อ่อนไม่เอาดีกว่า
อันนี้คือคู่ที่สามคู่ที่สองคู่ที่สาม
อ่อน จะเอาคู่สองนั่นแหละมันคู่มันไม่มี <laughs> ไม่มีก็ไม่เอาไม่มีเราก็ไม่เอาแล้วเนาะเออ
ต้อง ดูก้านใช่ไหมครับ ต้องดูก้านใช่ไหมครับ
จ้า ถ้ามันแก่มันก็จะก้านแดงนั่นแหละนี่เอาคู่นี้ไป
เอาเลย
อืม
<laughs>
เอาไปใบคู่
มัน
แรกไม่เอา
เดี๋ยวไปผสมกันไงครับ
จะไปผสมกันนะจ้ะมันไม่มีเลย
อืม
แต่เอาของคุณก็ ไอ อาจารย์ก็ เกษมก็เอาอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละครับ
เออจะเอาเหมือนกันอย่างนี้แหละ อืม คู่แรกเรายังไม่เอามันอ่อนหนา
ดีนะมาเก็บให้อะไรให้
จ้ะจ้ะ
<sighs>
ครึ่งใบกลางใบได้หมดใบแก่เนาะ
ครับ
จ้ะเนี่ยขาดไป
ใบพุนก็ได้เนาะ
ได้หมดแหละเนี่ย
พุน พุนเหลือ
เออ
20-30% ก็เอาหมด
จ้า
เขาต้องไปตากบด
ตากบดตากแห้ง
ครับ อืม
เพราะว่าใบเยอะๆแล้วรูด ดีจังนะ <laughs>
ครับ <laughs> นี่มันยังใบน้อยเนี่ยมันเหลือแต่ยอดเนี่ยใบมันเล็กมากเลยเนี่ย
นี่เออใบ มันสลัดใบอยู่
เพราะมันสูงไปแล้ว
จ้า
ปกติใบมันใหญ่ พอสูงไปแล้วเนี่ยมันออกลูกพอออกลูกออกเม็ดแล้วเนี่ย ใบก็จะเล็กละ
เอาไว้หั่นเอากองไว้หั่นก็ได้ไกล
ตัดสั้นอย่างนี้ดีครับเนี่ย ไม่ต้องแต่ง มีน้ำหมัก มูลนกกระทา ลดทุก15 วัน ลูกกระท่อม เก็บไว้4ถุง 1 2 3 4ใครที่อยากเอาไปเพาะ มาเอาที่บ้านเลยใครมาก่อนได้ก่อน ก็มีคนสั่งจองไว้บ้างก็มี เราแจกฟรี ที่ต้นยังมีอีกเยอะ ที่ยังไม่เก็บเก็บทีนี้พอแล้ว มีลูกทุกต้น ถ้ารูดแล้วก้านขาดนี่แสดงว่าใบอ่อนใช่ไหมครับ
ครับ
จ้ะ
ใช้ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อก็มีวิธีการ
เนี่ยถ้ายังขายไม่ได้มันอ่อน
ถ้าใบมันแก่มันแข็งอ่ะโอ้รูด
อ่อนนะ
ครับใช่
ง่ายจังแล้ว
ครับ
เป็นรูดเลย
คู่สี่คู่ห้าอย่างเงี้ยอาจารย์เอ้ย
อ๋อต้อง นะ
รูดง่าย
ง่าย
มันแก่เลย
เพราะใบมันแก่
ก้านมันแข็งนะ
<laughs> ก็ รูดใบได้เลยเพราะมันถ้าขาดแล้วก็ทิ้ง พักยกมาช่วยรูด <laughs> นี่ก็เยอะแล้วเนี่ย
ว่ามันจะเยอะ
ใบจะ เขียวเข้ม ใบจะออกมัน ฐานได้แล้ว ลูกเยอะเลยผมเก็บพอแล้ว ใครอยากได้มาเอาไปเลย
เอาซ้อนกันเลยเนาะ
เอาซ้อนกันเลยครับเทิงกันเลยครับ
กิโลนี่มันกิโลอะไรเนี่ย เออ นะนี่
กี่โล
ไม่ถึงนะเดี๋ยว2 ขีดมั้ง
ไม่เป็นไร
ดู2
9 โล 9 โล 9 โล 7 9 โล 7
9 ขีดเลยเนาะ
เทปบุ๊กก็ได้เดี๋ยวช่าง เก็บใบสด ชั่งกิโล แล้วคิดเงินเลย เมื่อเก็บเสร็จก็ต้อง มา ผึ่งลมผึ่งแดด วันนี้มาดูวิธีการผึ่งลมผึ่งแดด เทก่อนเดี๋ยวค่อยเกลี่ยทีหลัง2 โล 7เมื่อกี้9 โล 7 2 โล 7เหลือ
เหลือ
7 โลป่ะ
เหลือ 7 โล
แล้ว7 โล 7 โลพอดีเลย <laughs> เอาทีนี้ก่อนเดี๋ยวไปดำเนินการเก็บกันต่อ วันนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้ก่อนแล้วก็ จาก เก็บใบกระท่อมของสวนเกษตรอินทรีย์คเชนทร์ อย่างนี้ต้องผึ่งกี่แดดครับเนี่ย
ฮะ
ผึ่งลมกี่ลม
2 วัน
2 วัน
2 วัน 2 คืน
2 วัน 2 คืน
จ้ะแล้วก็เอาไปผึ่งแดดครึ่งวัน
อ๋อ อ๋อครับแค่นี้ใช้ได้เลยบดหยาบได้เลย
บดหยาบได้เลย จ้ะ
อ๋อแล้วก็เราก็บดเอง
บดเองเอามือนี่แหละ
<laughs>
มันตะกร้าไม่ได้เอามาแล้วก็เอามือยำยำแล้วบดหยาบอะจ้ะไม่ได้เอาป่นนะ
เห็นก็ อ๋อ อ๋อ ฮะ
เอาเป็น
บดหยาบ
จ้ะ
อ๋อขายหยาบๆอย่างนั้นเลย
จ้ะ
อย่างนั้นโลขายเขาโลเท่าไหร่
180เนี่ย
180 อ๋อก็ดีอ่ะ
จ้ะ ส่ง บริษัท
ส่งบริ
180
ษัทไหนครับ
ของไอ้
AUE ป่ะ
ใช่จ้ะ
โอเค ถ้างั้นวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ